พี่สื่อมวลชนนะคะที่ได้ยินเสียงนี้นะคะขอเรียนเชิญได้เข้าห้องที่ประชุมได้เลยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะดิฉันจะขออนุญาตได้แนะนำทุกท่านได้รู้จักกับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยแล้วก็จะขออนุญาต
สื่อข่าวคือเราได้เรียนรู้ด้วยเราได้รู้จุดที่เราควรเติมด้วยเพราะถ้าเกิดเราชนะที่ โดยเฉพาะอีสานเรา ศิลปวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งสะท้อนนะคะเราใช้ชื่องานราชภัฏที่ได้เรียนท่านเมื่อกี้ประชาชนของพระองค์ท่านอย่างจริงจริงจังๆ ถ้าท่านผู้สื่อข่าวจะเห็นว่า เรื่องของศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ อีก 15% มาจากสุรินทร์อุดรสารคามเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเพื่อให้ ประชาชน ที่จะ
ของโครงการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 7 นะครับ National and International Research Conference รวมถึงจากต่างประเทศด้วยนะครับที่เข้าร่วมในโครงการครั้งนี้นะครับ
เป็นที่เดียวในประเทศที่ผลิตครู 5 ปีค่ะ เมื่อ 2-3 วันนี้นะคะในใบ มันก็จะออกมาเป็น character ของนักศึกษา พอเรียนในทุกคอร์สแล้ว
ได้แก่ Professor Michael Smith จากตุรกีนะครับ Professor ยูฮานนี้นะครับก็นำเรียนผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนว่า เป็นความตั้งใจของ BIU
คุณ ในการประกวด มีโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านกรุณาต่อทั่วประเทศเรากำลังสกัดแต่ละภูมิภาคเลย ดู มาขอรับทราบการผลิตครู 5 ปีของราชภัฏ
นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะขนมเบรกนะคะขนมของว่าง
ชาตอนนี้เรากำลังคิดแล้วว่าเราจะทำชาอัญชันกับชาใบเตยถามว่ามาจากไหนเกี่ยวเสร็จแล้วก็คือพฤศจิกาธันวาคมกราคมกุมภาเราจะมีของเราเองฟัก
ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป ขออนุญาต
ถ่ายรูปให้อาจารย์เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอา